นี่คือคลิปเสียงก่อนที่ผมจะรู้ความจริงว่าสตูดิโอที่ทำเรื่องหนุ่มซิงกับสาวฮอตนั้น มันคือสตูดิโอที่ทำ ก่อนจะเข้าเนื้อหาคลิป ขอแสดงความดีใจกับหนุ่มซิงกับสาวฮอตที่ได้ทำเป็นอนิเมะแล้ววู้ฮู้ เย้ เท่านี้แหละ มีและเชิญรับชมคลิปต่อได้เลยครับ ก็สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงของช่อง Anime and Manga Studio เหมือนเดิมนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยจากเอ่อ First Page Pro นะครับ ก็คือมังงะเรื่องเพื่อนพระเอกอย่างผมจะกลายเป็นหนุ่มสุดฮอตได้ยังไงนะครับ ซึ่งดัดแปลงมาจากเอ่อนิยายนะครับ ซึ่งนิยายของเรื่องเรื่องนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะ รอเล่มห้าอยู่แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเอ่อ เอามาให้เราขายหรือให้เราอ่านตอนไหนนะครับ ซึ่งผมได้สั่งมังงะชุดนี้นะครับ เป็นแบบ pre-order ซึ่งแน่นอนครับ ได้แล้วได้อยู่แล้วครับ ก็คือนี่ครับ โปสการ์ดทั้งสองใบนะครับ ซึ่ง สวยงามมาก แล้วผมก็ใส่ซองไปแล้วขี้เกียจแกะนะครับ ก็มารีวิวอย่างนี้กันเลยดีกว่า ก็สำหรับ โปสการ์ดนะครับ ก็นี่ครับ ใบที่หนึ่งนะฮะ โอ้โห แล้วก็กระดาษของเขานะครับทำโปสการ์ดออกมาค่อนข้างจะ แข็งเลยทีเดียวเชียว แล้วก็มีวิ่งวับวิ่งวับด้วยนะ อืม ถือว่าทำออกมาได้สวยเลยสำหรับใบนี้นะครับ ใบต่อมาก็คือจะเป็นใบรูปเดียวกันกับ ปกของมังงะนะครับ ซึ่งก็ สวยงามอร่ามแท้แดนตะลึงนะฮะ มันก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ประมาณนี้ สองแผ่นนี้ก็ค่อนข้างนำออกมาสวยในราคาที่ได้มานะครับ ก็แจ๋ว ต่อมาเราจะมาพูดถึงตัวของมังงะนะครับ สำหรับตัวมังงะนะครับ ก็ทำออกมารูปเล่มได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ มีความกระชับกระทัดรัดแล้วก็ก็เหมือน First Page Pro เล่มอื่นๆแหละครับ ซึ่งทำออกมาได้สวยงามมาก แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ ยังไม่เคยอ่าน ยังไม่รู้เรื่องเลย ผมก็จะมารีวิวตรงนี้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยอ่านนิยายเรื่องนี้เลยนะครับ ตัวของเพื่อนพระเอกอย่างผมนะครับ จะว่าด้วยเรื่องราวของพระเอกของเรานะครับ ที่มีหน้าตาโหดเหี้ยมกระเทียมเจียวนะฮะ ซึ่งตัวเขานั้นได้มีเพื่อนสุดหล่อนะครับ ก็คือพี่ของโทกะ ก็คือ ไม่ใช่นางเอกนะครับ คือพี่ของตัวอวยตัวนี้นะครับ โทกะนะครับ ซึ่งตัวของโทกะนั้นก็จะเป็นน้องสาวของเพื่อนพระเอกนะครับ ที่ ตอนช่วงแรกๆนะครับ ก็เหมือนจะ เข้าใกล้พระเอกเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องก็จะทำให้เราอินนะครับ ว่าตัวน้องนะครับจะทำยังไง ให้มันกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมาสำหรับเรื่องที่เขาได้โกหกไปอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องนะครับที่มันน่าสนใจตรงที่ว่าตัวของเรื่องเรื่องนี้นะครับ มันยังไม่ได้ล็อกหัวหรือ กาว่าใครเป็นนางเอกตัวจริงนะครับ อาจจะมีเหมือนแบบกากาไว้หน่อยแต่ก็ไม่ได้เต็มร้อยนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังหาเรื่องที่ตัวเองอยากจะอวยตัวที่เราชอบนะครับ เรื่องเรื่องนี้นะครับ ผมว่ามีโอกาสลงหวยได้ทุกหวยเลยทีเดียวเชียวนะครับ แต่แน่นอนครับ ผมนี่ ลงหวย <laughs> เรือลำนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งบทของน้องนะครับทำออกมาได้โอ้โห อิมแพกใจมากๆเลยนะฮะสำหรับใครที่เคยอ่านแล้วก็น่าจะพอรู้เรื่องกันบ้างนะครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยอ่านนะครับ ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้นะครับ มันเป็นเรื่องที่ทำให้ผมนะครับ ติดนิยายตามๆมาเลยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องแรกที่ผมซื้อสำหรับนิยายนะครับ แล้วผมก็ติดงอมแงมแล้วก็เรียบร้อยครับ เงินหายไปกับหลายๆเรื่องเลยนะฮะซึ่ง มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับสำหรับใครที่ ไม่ได้ตามนิยายนะครับ แล้วอยากอ่านมังงะเรื่องนี้ครับ ผมโคตรจะแนะนำเลยนะครับ มังงะเรื่องนี้นะครับทำออกมาได้ดีมากทั้งรูปเล่ม หรือลายเส้นหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ เนี่ย มันทำออกมาดีนะครับ กระดาษก็ดีนะครับ ภาพคมชัดโอเคเลยทีเดียวเชียว แล้วก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วล่ะครับสำหรับมังงะเรื่องนี้ ถ้าคุณอยากรู้ก็ ไปซื้ออ่านกันมาเองนะครับสำหรับเรื่องนี้สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ